ภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุที่ต้องระวัง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนะครับ ก็คือ ปัญหาภาวะขาดน้ำนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ภาวะขาดน้ำคืออะไร ภาวะขาดน้ำนั้นนะครับ ก็คือภาวะที่เสียสมดุลของน้ำในร่างกาย โดยเปรียบเทียบระหว่างปริมาณน้ำที่ร่างกายได้รับ เข้ากับน้ำขับออกจากร่างกาย นะครับ ร่างกายรับน้ำเข้า กับการขับน้ำออกจากร่างกาย ผลกระทบจากการขาดน้ำในร่างกายก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น มีอาการคอแห้ง หิวน้ำ และปัสสาวะออกมาเป็นสีเข้ม โดยภาวะขาดน้ำเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกวัย แต่ที่ควรระมัดระวังและดูแลเป็นพิเศษก็คือในวัยผู้สูงอายุนะครับ แล้วทำไมจึงต้องระมัดระวังภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุ ก็เนื่องจาก ผู้สูงอายุเป็นวัยที่สภาพร่างกายเริ่มเสื่อมถอยลงทำให้อาการ แสดงของภาวะขาดน้ำนั้นไม่ชัดเจนเหมือนกับในวัยผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุมักจะมีความรู้สึกกระหายน้ำลดลง หรือไม่มีเลย ทั้งที่ภาวะขาดน้ำเกิดขึ้นในร่างกาย รวมถึงสภาพร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงจากโรคแทรกซ้อนต่างๆในวัยสูงอายุ เช่นภาวะสมองเสื่อม ทำให้ความสามารถในการที่จะดูแลตนเองลดลง อาจที่จะลืมดื่มน้ำระหว่างวันทำให้ไม่ได้รับน้ำได้อย่างเพียงพอ รวมไปถึงการได้รับยารักษาโรคประจำตัวต่างๆเช่น ยาขับปัสสาวะ อาจจะทำให้ร่างกายเกิดการเสียน้ำมากกว่าปกติได้นะครับ ทีนี้สาเหตุของภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุมีสาเหตุอะไรบ้าง 1 ก็คือดื่มน้ำน้อยเกินไป 2 ปัสสาวะออกมากเกินไป 3 การสูญเสียน้ำจากโรคบางอย่าง เช่นผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษที่มีอาการอาเจียนและท้องเสีย 4 การสูญเสียน้ำผ่านทางบาดแผลที่ผิวหนัง เช่น แผลจากไฟไหม้ หรือผู้ป่วยที่มีการหลุดลอกของผิวหนังปริมาณมาก 5. เหงื่อออกมากเกินไป เช่น ผู้ป่วยที่เป็นไข้ หรือผู้ที่ออกกำลังกายกลางแจ้งเป็นเวลานานๆ นี่คือ สาเหตุของภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุนะครับ อาการของภาวะขาดน้ำสำหรับอาการนะครับถ้าเป็นอาการที่ไม่รุนแรงเนี่ยก็จะมีอาการหิวน้ำมากตาแห้งปากแห้งผิวแห้งวิงเวียนศีรษะอ่อนเพลียหรือปวดศีรษะได้นะครับส่วนอาการที่มีความรุนแรงขึ้นมาเนี่ยก็ได้แก่ความดันเลือดต่ำ หอบหายใจเร็วและหัวใจเต้นเร็วผิวหนังแห้ง ขาดความยืดหยุ่น ซึมสับสนสูญเสียการรับรู้ปัสสาวะเป็นสีเข้มปัสสาวะออกน้อยผิดปกตินะครับ ทีนี้ภาวะแทรกซ้อนจากภาวะขาดน้ำเนี่ย นะครับ ก็คือ โรคลมแดด และโรคตะคริวแดด เกิดอาการช็อกเนื่องจากความดันเลือดต่ำและออกซิเจนในร่างกายลดต่ำลง เกิดอาการชักจากเกลือแร่ผิดปกติทำให้กล้ามเนื้อมีการหดตัวหมดสติไตมีความผิดปกติเช่นภาวะไตวายเฉียบพลันเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับเวลาไหนที่เราไม่ควรจะดื่มน้ำเยอะ ก็คือใกล้ถึงเวลารับประทานอาหารเนี่ยไม่ควรดื่มน้ำเยอะนะครับ หลังรับประทานอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารมื้อเย็นและก่อนนอน นะครับช่วงเวลานี้เนี่ยไม่ควรดื่มน้ำเยอะนะครับ แล้วควรดื่มน้ำเยอะในเวลาไหน ก็คือเวลาที่เราตื่นนอน นะครับแล้วก็ทยอยดื่มเรื่อยๆในระหว่างวันโดยไม่ต้องรอให้รู้สึกว่าหิวน้ำนะครับ การรักษาภาวะขาดน้ำนะครับ การรักษาภาวะขาดน้ำด้วยตนเองเนี่ย 1. ให้เราดื่มน้ำสะอาดและดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่ที่เหมาะสม หยุดทำกิจกรรมที่จะทำให้มีการสูญเสียน้ำเพิ่มขึ้นและหาพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกในการพักผ่อน ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นให้สบายตัว ไม่ควรดื่มน้ำอัดลมหรือน้ำที่มีน้ำตาลสูงนะครับ ต่อมาเนี่ยการป้องกันภาวะขาดน้ำทำอย่างไร 1. ในกรณีที่ไม่มีข้อบ่งชี้ของการกำจัดน้ำหากออกกำลังกายกลางแจ้งหรือทำกิจกรรมหนักๆก็ควรจะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8-12 แก้ว 2. ใส่เสื้อผ้าสบายๆสามารถระบายความร้อนได้ดี 3. พักผ่อนในสถานที่ที่มีอากาศเย็นสบายและถ่ายเทความร้อนได้สะดวก 4. หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5. หากมีอาการวิงเวียนศีรษะอุณหภูมิในร่างกายร้อนมากหรือเหนื่อยผิดปกติในขณะทำกิจกรรมหนักๆหรือออกกำลังกายก็ควรจะหยุดพักทำกิจกรรมนั้นๆนะครับ ภาวะการขาดน้ำเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับของอาการที่ผู้สูงอายุรวมไปถึงผู้ดูแลจะต้องคอยระมัดระวังและก็หมั่นสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดในช่วงที่มีสภาพอากาศที่ร้อนจัด หากมีอาการผิดปกติไม่สามารถรักษาให้ดีขึ้นด้วยตนเองก็ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุและรักษาต่อไปนะครับ ในช่วงฤดูร้อนผู้สูงอายุ ควรระมัดระวังภาวะขาดน้ำโดยการจัดหาน้ำดื่มไม่ให้ห่างตัวหาที่พักอากาศเย็นสบายจัดหาเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีและให้ผู้สูงอายุหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์กาแฟน้ำหวานอีกทั้งหากพบว่าผู้สูงอายุมีอาการผิดปกติเช่นเป็นตะคริวอ่อนเพลียชีพจรเต้นเร็วควรรีบพาไปพบแพทย์โดยทันที และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสาระความรู้ในเรื่องของภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุที่เราจะต้องระมัดระวังนั่นเองนะครับ